ใครยังไม่มีชื่อนะครับสวมติงได้ครับหน้าบูธดีเจเลยฮะ เสียแดงยังบวมยัง อ๋อไม่ใช่นะครับ
เจต้นสาวปูดองครับลงเหนือฮะ ร้านช่างนายดีไซน์ครับ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
อาเล็กโมดิฟายกับดีเจไข่เหี่ยว และผู้สนับสนุนหลักตรงนี้บริษัทอิซูซุพระนครจำกัดสาขาบางปู